เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาเป็นว่า
มองหน้า
สวัสดีกันค่ะ อัดคลิปอยู่ เฮ้ย จะตายไหมเนี่ยใช้กรงหน่อยก็แล้วกัน เราขอกรงนะจ๊ะ โอ้ยโอ้ยบินได้ด้วย โอ้มันจะพูดยังไงอ่ะ เดินไปเลยอ้าวแล้วเดินยังไงวะอ๋อ งงมาตั้งนาน อ้าว อ้าว อ้าวอ้าวตกตกอีกแล้ว ใครเนี่ย จบแต่แต่ เนื้อหานี้อาจจะมีพี่ที่พี่พูดหน่อยนะคะ
อ้าวเฮ้ย
นี่ไงพูดไปแล้วพี่ฉันพูดไปแล้วค่ะเนื้อหานี้มีพี่พูดนะคะ อ้าว เอ้า ตายเลยเหรอเกิน โอ้ยตกอีกแล้วค่ะ โอ้ยตกอีกแล้วโอ้ยติดอีกแล้วค่ะ โอ้ ไม่เล่นได้ไหมเนี่ย โอ้ขึ้นไม่ได้นี่ไงขึ้นได้ละ เออ เนื้อหานี้อาจจะมีหงุดหงิดนิดหน่อย แต่ก็ไม่ค่อยหงุดหงิดนะคะ
คลิปแล้วแม่มา แม่ชอบขัดใจ แม่
แกหุบปากด้วยฉันถ่ายคลิปอยู่นะจ๊ะ เออ บอกไปแล้วว่าเนื้อหานี้มีพี่พูด นะคะ
ฉันไม่คำแนะนำจากคนแบบนาย พูดกับใครเนี่ย อย่างปาร์ตี้ที่สระว่ายน้ำครั้งที่แล้ว
ผมก็มีสีไม่เห็นมีสีเลย
หนังคิดได้แค่นี้ ถามอะไรใครเนี่ย
เอ่อเรามีเราจะบอก ใครให้เราอย่าเล่นอะไรอีกบอกนะ เดี๋ยวเราจัดให้ เราเล่นนะโอ้ เฮ้ย เกมมันเป็นไรวะ โอ้ แมนตายตายแน่นอน แมนเติร์ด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 ไปเลยโอ้ย ว้าว เพิ่งรู้นะเนี่ยเด็กโง่เด็กโง่ปีนดูได้ด้วยเออ
พอแล้วครั้งนี้พอ
ไปดีกว่าเติร์ด ว้าวในที่สุดก็มีเซฟอีดอก โอ้ย นกตะแตนกตะแตบิดถักแล้วเต สู้กับเธอจากภูเขาในวาลิงเลย โอ้ยเห็นนะเต้าเกือบตกค่ะ อะไร เดี๋ยวเล่นอะไรวะ มันข้ามฉันไม่ข้ามไงเพราะฉันถ่ายคลิปไง ไม่ข้ามบ้านเปะ ก็แล้วไป ไอ้ตรงที่เราตกอะค่ะเราขอข้ามนะจ๊ะ ก็ แต่ที่ตรงอะไรเนี่ย
ฮัลโหลค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะ จะโทรมาแจ้งว่าอาจจะส่งล่าช้านิดนึงนะคะลูกค้าพอดีมีบิลก่อนนะลูกค้าหกบิลจ้า
ค่ะ
ค่ะต้องขอโทษด้วยนะคะ
ค่ะเข้าใจค่ะ
ค่ะจะบอกจะแจ้งแค่นี้นะคะขอโทษด้วยค่ะ
ค่ะ
เออ มันอุ๊ย ฉันข้ามได้ แต่ข้ามได้ อ้าวติด เออเด็กโกงก็เลยต้องโดน เออมีซื้อทุกที่นะ มันจะเป็นหนังสือทำเพื่อน ว้าย ซื้อปรือตีตี
สั่งไปแล้ว
เฮ้ย ตัวอะไรบินขึ้นมาวะ ทุกคนเห็นเหมือนกันไหมตัวอะไรบินขึ้นมา ว้าวตัว ตัวเอี้ยบิน
อยากจะรู้ว่าทำงานที่ไหน
ว้ายยาตก ยาจกชัดๆฉันเรียกว่ายาจกได้ไหมเนี่ย
ออเดอร์ของคุณ มาได้ไงอ่ะ รันนี่
แต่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  โอ้โห ว้ายเกือบตกไปโคตรโอคันนะ เออไปยังไงดีวะอันนี้ได้แล้วฮ่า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 โกงว้ายตก
เฮ้ย ใครเอามาเล่นเนี่ย
ไม่รู้
ใต้เดี๋ยวก่อนบ้านบ้านมึงนะ
โอ้ย นี่ นี่ นี่กระดิ่งกระดิ่ง เอวเธอเด้งไง ว้ายแก
เด้ มาแล้ว
อะไรมาถึงคะ
เอาของอดีอ่ะไปดูได้
เล่นให้หน่อยนะจ๊ะอย่าพูดอะไรนะจ๊ะ
ขอบคุณ
ไปดูเร็วๆด้วยนะ ยังไม่เสร็จนะคะทุกคน เราจะเล่นแบบ ขอโทษค่ะที่ไอ คลิปนี้นานหน่อยนะคะ ไม่มีต่อ อี พี สองนะจ๊ะ ทำนานไปเลย ว้ายตกอีกแล้วไม่อยากเล่นเลยเพราะอย่างนี้
โอ้โห โคตรตึง
จบคลิปค่ะไม่เล่นแล้วค่ะ จบตอนนี้เลยค่ะ